วันนี้มีนาจะมาแนะนำจุดปะทะด่าน ลักส์วิล ในเกม Point Blank กันค่ะสำหรับด่านนี้มีลักษณะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างยาวทำให้การปาระเบิดใส่ศัตรูระยะไกลๆเนี่ยย่อมเป็นไปได้ยาก นั่นหมายความว่าเพื่อนๆต้องจดจำเส้นทางให้ได้นั่นเองละค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยจุดแรกกันเลยนะคะ จุดปะทะแรกเนี่ยจะอยู่ตรงทางเดินใหญ่ ซึ่งจุดนี้สีน้ำเงินมีความได้เปรียบอย่างมากค่ะ เพราะมีที่ซุ่มทั้งไรเฟิลแล้วก็ปืนกล แถมครองความได้เปรียบทั้งที่มาก่อน และการเฝ้าระวัง2ชั้นอีกด้วย ต่อมาเป็นจุดปะทะที่ 2 ซึ่งอยู่บริเวณทางเดินทีมแดง ซึ่งจะเป็นเส้นทางที่มีการปะทะกันบ่อยมาก แถมยังมีระเบิดลอยตลอดทางอีก จุดนี้นับว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อาจตัดสินผลแพ้ชนะได้เลยทีเดียวนะคะ เพราะหากทีมน้ำเงินสามารถบุกมาถึงก่อน ก็จะสามารถอ้อมผ่านทางฐานเกิดทีมแดง แล้ววิ่งอ้อมไปตลบหลังทีมแดงตรงจุดปะทะ1ได้เลย หรือทีมแดงสามารถบุกฝ่าไปได้ ก็จะบุกไปที่วางระเบิด A หรือ B ก็ได้ค่ะ โดยที่ทีมน้ำเงินเนี่ยอาจจะไม่รู้ หากไม่มีใครเฝ้าดักตรงระเบียงชั้น2 ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากทีเดียวเลยละค่ะ จุดปะทะดุเดือดอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่ 3 ที่จะอยู่บริเวณฐานเกิดทีมน้ำเงิน หรือที่วางระเบิด A นั่นเอง อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าที่วางระเบิด A เนี่ยทีมแดงสามารถบุกมาได้ง่ายมาก ถ้าทีมแดงจะมาวางระเบิดตรงนี้ ทีมน้ำเงินจำเป็นจะต้องใช้ปราการเป็นสถานที่ป้องกันสุดท้าย เพื่อไม่ให้ทีมแดงมาวางระเบิดได้ หรือเมื่อทีมแดงวางระเบิดได้แล้ว ทีมน้ำเงินก็ต้องบุกมาเพื่อมากู้ระเบิดให้ทันเวลานั่นเองละค่ะ มาถึงจุดปะทะสุดท้ายค่ะกับจุดที่ 4 จะอยู่บริเวณที่วางระเบิด B ทีมแดงเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาฝ่าทีมน้ำเงินมาพอสมควร ถึงจะบุกมาถึงที่วางระเบิด B ได้ เหตุการณ์ที่เกิดเป็นประจำก็คือ ทีมน้ำเงินที่จะมาซุ่มดักทีมแดงล่วงหน้านั้นมีน้อยมากๆ เพราะว่าเป็นทางที่ต้องใช้เวลาเข้าไปลึกพอสมควรเลยทีเดียวละค่ะ และส่วนมากทีมแดงก็จะไปวางระเบิดจุด A ซะมากกว่า เลยทำให้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยตลอดแทบทุกครั้งที่ทีมแดงจะบุกไปวางระเบิดนั่นเองละค่ะ ยังไงก็ลองนำเทคนิคที่มีนาหาให้ในด่านนี้ไปลองเล่นกันดูนะคะ ไม่แน่นะเพื่อนๆอาจจะคิดค้นจุดใหม่ๆมาใช้เล่นในแบบฉบับของตัวเองก็ได้ค่ะ